เขาขึ้นเอาขึ้นมาแต่ไสตะเคียน
นี่แล้ว
เขา
นี่จากหนองเขานี่
อ๋อจากหนอง
จากหนองนี่ คือดูดทรายดูดลงไปประมาณ10 เมตรไปเจอ
อืม
แต่ดึกดับมันประมาณสัก 3-4 พันปีพุ่นว่าคนเขาวิจารณ์กัน
อืมแล้วก็เลยขึ้นมา
แม่โคโอ้ยเขาดูดพ่อไปถึงโตไปเองมันจะดีดขึ้นเลยนะ
อ๋อมันดีดขึ้นเลยว่าติ
ดีดขึ้นพ่อดีดขึ้นหัวเบิ้งหัวต้นตะเคียนเลย ให้แม่โคเขาหยุดงานมาซอยกัน
อืม
ให้แม่โค โจมขึ้นมายังอยู่อีกสอง ขอนใหญ่
ยังอีกสองต้น
ยังสองต้นแกเพิ่นบอกมาเข้าฝันบอกว่า บ่ขึ้นแพงจะบ่ขึ้นเพราะเขาพรรษา
อ๋อเข้าพรรษาเพิ่นบ่ขึ้นมา
บ่ขึ้นมาให้แต่หมู่ลูกขึ้นมา
ลูกขึ้นมา อ๋ออันนี้ถือว่าพ่อบ่ทันขึ้นมาตัวนี้
พ่อกับแม่อยู่
ฝันดีบ่มาอยู่นี่ฝันดีบ่เพิ่นว่านอน
ก็ใช่อยู่กับพ่อนี่
นอนเฝ้าซุมื้อเลยบ่
ซุมื้อ
นอนเฝ้าซุมื้อ
เมื่อคืนเนี่ยตั้ง5-6 ทุ่มคน
อ๋อคนมาตลอดเลยแม่นบ่
มาตลอดมาจากทั้งไกลทั้งไกลโอ้ลังมา
งวดที่แล้วเขาเป็นจั่งใดงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว53ตัวเดียว
53ตัวเดียวเขาส่งหรือว่าเขามาให้เห็น
บ่ให้เห็นเลยเนี่ยบ่ได้ส่งได้หยังครั้งแรกเลยเอาขึ้นมาเลย
ให้เห็น เขาเห็น
แต่มาลุกเขาก็มาลูบแป้งลูบหยังเขาก็เหลือไปธรรมดา เขาว่าตัวนั้นตัวนี้เบิ่งบ่ชัดเขาเอาโทรศัพท์ไทยมา
โอ้ได้
เบิ่งในโทรศัพท์
53ตัวเดียวเลย
53ตัวเดียว แต่ว่า
อ๋อ
เฮาเหลียวเบิ่งจังซี่กลางเว้นจังซี่พอกลางคืนเปิดโทรศัพท์เบิ่งสิเป็นสีแดงจึงครึ่งเลยเด้ขอน
อ๋อขอนไม้แม่นบ่
ใหม่
อ๋อเป็นสีแดงจึ่งครึ่งเลย
สีแดงขึ้นสีแดงเต็มเปี้ยงเลย
ฝันแหน่บ่มานอนอยู่นี่ฝันแหน่บ่
ฝันเห็นแต่หลวงปู่กับ
ปู่อุดม
เนี่ยพอสุโธ
อ๋อปู่อุดมก็จะพ่อศรีสุโธฝันว่าจั่งใดฝันว่าจั่งใด
พอสุโธเพิ่นก็มาเด้
ครับ
เพิ่นได้บอกว่าคันสิไปเอาเลขทั้งพุ่นห้าม
อ๋อห้าม
บอกพี่บอกน้องเลยห้ามเพราะว่า หลวงปู่เขาพรรษา
ห้ามเอาให้เอาแต่อยู่นี่
อยู่นี่เพิ่นคันเขาสิให้เขาก็สิให้อยู่นี่
ครับ
แต่ว่า ทั้งพุ่นเขาพรรษาห้ามไป
ห้ามไปเนาะครับ
เสียค่ารถค่าลาเสียค่าอยู่ค่ากินเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นให้แต่อยู่นี่ให้เอาอยู่นี่
เอาอยู่นี่ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยพวกลูกพวกหลานเพิ่นนี่
คุณพ่อฝันเองแม่นบ่
ฝันเองคักๆจะให้เดียว
อืมฝันที่เพิ่นบ่บอกตัวเลขแหน่บ่ปู่
พอท่านบอก
ท่านมักเป็นคร่าวๆแหน่บ่มักตัวใดงวดนี้
มักก็มัก531ล่ะ
531ส่วนตัวเลยแม่นบ่นี่
ส่วนตัวเลย
งวดที่แล้วถูกนำเพิ่นบ่
คือ งวดที่แล้วนี่ละบอกคนเมื่อที่เห็น ตากับยายเนี่ยเห็นสองคน53
อ๋อตากับยายนี่เห็น53เขาเลยซื้อตามเลย
นี่มันออกกับตัวนี้
ไส อ๋อออกน้ำไม้ไผ่
เราก็ไม่ได้53มันลบแล้วนี่
อืม
แต่โพดไอ้เบาที่มากนั่น เขาก็โทรศัพท์ถ่ายไปให้เบิ่งเอาบอกว่าได้ว่าซั่นดอกว่าบอกว่าได้หรอกให้เบิ่งเอา
เบิ่งเอาเลย
เฮาถ้าแปลงเบิ่งนี่มันบ่ชัดนะ
อื
พอโทรศัพท์ถ่ายปุ๊บเฮาไปเปิดปั๊บนี่โอ้ยชัดมองกล้องเลย53ตัวเดียวเลยครับเลขบนก็ถือเนี่ย
ม 53 เลขบนก็ถึงกันเนาะ
เลขทั้งบนทั้งล่างนี่เบิ่งหนึ่ง
ไม้ไผ่เก่าไม้ไผ่โบราณ
เพิ่น
อ๋อ ฝันเนาะคุณพ่อฝันว่าเขา บ่ให้ลงไปเอาให้เอาอยู่นำลูก
เยี่ยมอยู่
ตัวเจ้าของมัก531ห่วย มันสิออก31อีหลีบ่งวดนี้
ชักแล้ว
531นะครับคุณพ่อท่านนอน อายุเท่าใดอายุเท่าใดคุณพ่ออายุเท่าใด
75
นี่โอ้75ผมสิเอาอายุนำคนฝันนำเหรอ75 75 531นะครับ75
70
531คุณพ่อบอกชอบตัวนี้นะครับอันนี้
แต่75คนก็ซื้อหลายลอตเตอรี่ขายดีขนาดนี้มื้อนี้
โอ้75คนขายลอตเตอรี่มาตลอดเลยบ่มื้อนี้
มาตลอด
อ๋อ
มาแต่ละ5-6คน มา โอ้ คนซื้อดีครับ
ครับ
พวกมาเบิ้งมานี่แหละ
นะครับคุณพ่ออะไรผมก็ลืมถามชื่อตัวนี้
สาคร
คุณพ่อสาครเนาะครับโอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับอายุ57ปีคุณพ่อท่านนอนเฝ้าอยู่ที่นี่นะครับก็เฝ้าเจ้าแม่ตะเคียนนะครับก็บอกว่า
ครับ
ปู่ศรีสุโธมาเข้าฝันนะครับแล้วก็ เจ้าแม่ตะเคียนที่อยู่ด้านในนะครับเหลืออีก2บอกว่าเหลืออีก2พ่อกับแม่อยู่ในแม่น้ำอยู่ยังไม่ขึ้นมานะครับก็บอกว่าช่วงนี้อย่าไปรบกวนทางนู้นนะครับ
เข้าพรรษา
เข้าพรรษาอยู่เข้าพรรษาอยู่ไม่ให้นะครับไม่ให้แต่ให้มาเอากับลูกนะครับมีชื่อว่าแม่สบายทองมีชื่อว่าแม่สบายทอง สำหรับตัวเลขที่ท่านชอบนะครับก็531นะครับอายุ
57
57ปีนะครับเดี๋ยวผมจะลองพาแฟนช่องนะครับ ส่องดูนะครับเผื่อ ท่านใดจะเห็นเป็นตัวไหนนะครับสำหรับที่ท่านบอก 531ถ้าใครชอบ
ต้องดวงใครดวงมันนะ
นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเดี๋ยวเราไปส่องด้วยกันนะครับหรือใครชอบของคุณพ่อก็ลองนำไปลุ้นได้เสี่ยงดูนะครับ531นะครับ โอ้8มากแล้วละงวดนี้ นี่นะครับ8
สวัสดีค่ะ
8ชัดด้วยนะครับ8ชัด
วันนี้เข้าไปอาบน้ำ
ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับตัว
เห็นไหมคะนั่น
8นะครับผมเห็น8ชัดเลยนะครับ
<laughs>
8โอ้ย89ก็ได้นะครับ89 86ตัวเดิมมันจะมาแล้วมันจะ88หรือเปล่าแต่ว่า8ชัดนะครับ8นี่
ไอ้แขกมาพอดีก็กำลังจะมันมาพอดี
ชัดไหม แปดชัดว่าแปด
8ชัด8ชัด
มาจากไหนเนาะค่ะ เป็นสีแดงไหมคะนี่
อ่อนดิ
อ๋อขอนั้นเป็นสีแดง
เออ
ค่ะเพราะมันมาขึ้นในโทรศัพท์เองไหมคะ ของคนอื่นบ่มีเด้มาขึ้นของฉันบางมือบวงสรวงแล้วเพราะว่าแม่เป็นคนปฏิบัติโอ้เพิ่นอยู่นี่
อ๋อเป็นคนปฏิบัติเพิ่นอยู่นี่
ค่ะอยู่หมดมือหมดเว้น อาหารการกินหยังอยู่นี่หมดจ้ะ
อ๋อ
หมู่ชาวบ้านเพิ่นก็ออกมาทุกคนแต่เฮาสิดูแลอยู่หมดมือหมดเวทความสะอาดให้ความเรียบร้อยให้เพิ่น
โอ้ย 8ชัดนะครับจังได๋ก็เลข 8นั่นแหละ8ชัดคักๆนั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะก่อนแปดสิไม่ได้หยังให้เบิ่งเอา
โอ้สีแดงเลยเนาะครับ
ค่ะมันขึ้นเอง พ่ออธิษฐานเพิ่นเสร็จสิขึ้นเองเลย
ตัวใดครับ
ขึ้นเอง
อันเบิ่งเดี๋ยวสิมีอีกรูปนึงค่ะ นี่รูปตรงปลายไม้พายเด้อ นี่ปลายไม้พายค่ะ ขึ้นเองเลย
531
บ่ได้มีอิหยังเจือปนเพิ่นขึ้นมาเองเพิ่นสิให้
531
เพิ่นสิให้ถึงสุคน
งวดก่อนคือกัน
501ตัวนั้น
แล้วแต่สิคิดเอาเบิ่งเอาเอง
ฮะ แล้วแต่สิคิด แต่ผมตี 531
อ่ะ อ่ะสุด
501 531นั่น
จ้านั่นละเบิ่งเอาเองเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ผม
ลังคนว่าเห็นเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ด
เอาจับเองเลยก็ได้
อืม
นี่แหละมันขึ้นน้ำโทรศัพท์ คนปฏิบัติเพิ่นอยู่นี่
งวดก่อนคือกัน
531 537
จ้านั่นแหละแม่ก็ซื้ออย่างนั้นแหละ
อันนี้ชัดเลยนะครับ 531 537 คุณแม่ตีเป็นตัวไหน
ค่ะแม่ซื้อแล้วค่ะ แม่ก็เอา537ค่ะแต่พ่อเอา3531อยู่บ้านเดียวกัน
53 537 531
ค่ะ
537 531
ค่ะ
มันจังเบิ่งชัด
หืม
นี่ล่ะแล้วที่นี่
อืม
แต่ที่นี่เพิ่นขึ้นเอง
อัน พอดีเจ้าแม่เพิ่นอันที่เขาส่งเพิ่นบ่ให้ ปิดบังไหมค่ะ
อ๋อ
ให้บอกทุกคนสิได้มาสร้างมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้เพิ่นอยู่
อ๋อบ่ต้องปิดบังเนาะ 531
เพิ่นบ่ให้ปิดเบิ่งเพิ่นให้บอกเลยค่ะแล้วแต่เฮาสิเบิ่งเอาเอง
อืม
ถ้าลูกเห็นจังไดก็จังซั่นล่ะหมู่แม่ก็เห็นเป็นจังซั่น
เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่นาวล่ะ
เพิ่นขึ้นเองเลย ขึ้นในโทรศัพท์
อืมเพิ่นคิดเอง
531 501แล้วนี่
แล้วส่วนคุณแม่ตีเป็นตัวไหนครับ
เหมือนกัน
531 501
กับซื้อแล้วค่ะ
ซื้อแล้วบ่
531ก็537ซื้อแล้วค่ะซื้อมื้อนี้ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่มาซื้ออ๋อ
ครับ
ค่ะ
531กับ537
ค่ะแต่ถือมือเพิ่นนั่นบวงสรวงนั่นเพิ่นได้นั่น095138
และ 095มือบวงสรวงมือก่อน2มื้อนาที
ค่ะมือนั่นอันมือที่มีล่ำนั่นคือล่ำแก่บน
ครับ
กับชุดนี่ไม่ให้แก่บนเพราะแม่พวกแม่ถือแม่ก็เลยงวดแรก 53ก็เลยมาเฮ็ดให้แก่บนก็หลายคนแต่ว่าคนละพัน
อืม อืมถูกเยอะไหมแม่
2,000คนละหมื่นละหยังไปจังซี่ล่ะค่ะ
โอ้นี่เลยนี่เดี๋ยวเอาตามตัวนี้ละนี่
นี่พอเพิ่นซื้อแล้ว
นี่เลยนี่ละตัวนี้ละนี่
ไหนให้ดูด้วย
เดี๋ยว
พอเพิ่นซื้อ
โอ้ยสนักกระชัดแล้ว
531
ตัวเบ้อเร่อเบ้อเท่อขนาดนั้น
531
ก็แล้วแต่สิซื้อเอา
เดี๋ยวแต่
นะครับหลังจากที่ตัวเลขที่ได้นะครับก็531นะครับ531หรือ501หรือ ท่านผู้ชมนะครับแต่ผมก็เห็นเลข8นะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองนำไปลุ้นเป็นเสี่ยงนะครับนี่ก็ ก่อนจากกันไปนะครับก็พามาหาหลวงปู่อุดมนะครับหลวงปู่อุดมสาธุหลวงปู่จงปกปักรักษานะครับลูกหลานนะครับหากเดินทางมาลบหลู่หรือ พูดจาไม่สุภาพหรือทำกิริยาไม่สุภาพก็อย่าได้ทักอย่าได้ท้วงนะครับก็ วันนี้เดินทางมาก็ขอให้ลูกหลานได้3ตัว6ตัวรางวัลที่1นะครับไปฝากแฟนช่องนะครับขอให้เข้าตรงๆนะครับ ขอปกปักรักษาลูกหลานนะครับแฟนช่องทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับ สาธุครับสาธุสาธุ หลวงปู่อุดมนะครับ